สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเสื้อสตาฟนะครับของทีมนครนายก FC นครนายก FC นะครับสมัยก่อนเคยแข่งใน ไทยลีกตอนนั้นจะเป็นดิวิชั่น2แล้วตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็น เรียกเป็นตัว T นะครับเป็น TC สมัยอยู่ดิวิชั่น2นี่เคยได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับเกือบได้ขึ้นไทยลีก1อยู่ แต่ตอนนี้ก็ ต้องมาเตะในเซมิโปรลีก ตอนนี้เรียกชื่อใหม่เป็น TS แล้วนะครับเซมิโปรลีก Thailand Semi Pro League แต่ก่อนเนี่ยเขาจะเรียกเป็น TA Thailand Amateur League นะครับเตะเป็นรอบคัดเลือก ก็จะต่างกันตรง TS ตอน TA เนี่ยเขาจะมีเจ้าภาพที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปเตะกัน ที่สนามเดียวแต่ตอนหลังเนี่ย เปลี่ยนเป็น Thailand Semi Pro League เนี่ยจะคล้ายๆแข่งระบบลีกใหญ่แต่ทีมมันจะไม่เยอะนะครับไม่ได้เย่าเยือน เหมือนกับมีอยู่สมมติ6ทีมก็ไปเล่นบ้านเหมือนจับฉลากนะครับไปเล่นบ้านที่จังหวัด อย่างนครนายกเนี้ยเราไปถ้าเราไป นัดนี้เราเจอนครนายกเจออะไรเล่นที่บ้านนครนายก1นัดแล้วก็ออกไปเยือนทีมอะไรก็คือไม่ได้เย่าเยือนนะครับเราก็ไม่ได้จับฉลากกันว่าใครโชคดีก็ได้เป็นเจ้าบ้าน จะได้เปรียบหน่อยวันนี้เราก็มารีวิวเสื้อนิดหนึ่งครับพอดีได้มาผม ไปช่วยถ่ายภาพอยู่ นะครับแล้วปกติคนที่ถ่ายภาพได้ก็ต้องเข้าไปในสนามได้นะก็ต้องมี ID card นะครับสโมสรเขาก็ทำให้เพื่อที่เราจะได้เข้าไปถ่ายรูปได้ไปถ่ายรูปไปไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็ เขาก็แจกเสื้อมาให้ด้วยเป็นเสื้อสตาฟนะครับเวลาเข้าไปมันจะได้ไม่ แปลกตาเนาะ อันนี้เป็น ผ้าพิมพ์ลายนะครับเป็นลายของนักรบ สัญลักษณ์ของนักรบขุนด่านนะครับนายกแต่อันนี้เขาใช้ สีเป็นขาวดำนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาใช้เป็นสีขาวดำแต่ปกติถ้าเป็นสี ที่เห็นปกติจะเป็นสีเขียวนะครับอันนี้เป็นขาวดำก็เท่ไปอีกแบบนะครับแล้วก็พิมพ์ลายเนี่ยพิมพ์ลายบนเสื้อ ก็เป็นออกเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวลายก็จะเป็นน้ำเงินเข้ม นะครับก็นครนายก FC ชื่อสั้นๆก็ NYFC นะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2009 ผมก็ไปถ่ายให้ตั้งแต่ปี 2009 นะถ้าจำไม่ผิด ผมลืมไปเหมือนกันมันนานมากนะครับตั้งแต่สมัยยังทำงาน เอากล้องไปยังไปถ่ายรูปเล่นนะครับอยากไปถ่ายรูปชอบถ่ายรูป ก็ไปถ่ายมาขอเขาไปถ่าย ก็ถ่ายถ่ายถ่ายจนเขาให้มาช่วยเพราะเขาทำใบ ID ให้ สมัยนั้นจริงมัน เกณฑ์ของสมาคมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับไม่ได้มีบัตรอะไรก็ขอเขาไปถ่ายแต่เขาก็จะมีเสื้อกั๊กให้ ใส่แล้วก็แต่ตอนหลังก็เป็นบังคับว่ามันต้องมี ID นะครับไม่งั้นก็ต้องเป็นไอ้พวก คนที่ อะไรนะเป็นพวกผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนที่มีบัตรสื่อมวลชนนะครับ ได้ ID นะมีสัญลักษณ์นะ ตึ๊ดๆนะครับ เนี่ย เซมิโปลีนะแต่ปีนี้ปตทเป็นสปอนเซอร์นะก็เลยเป็น PTT Lubricant ปตทน้ำมันเครื่องนะ มี FA ป้ายนะครับ นะก็จะมีนะเข้าอะไรได้ all area officer area ตึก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 ตรงนี้นะครับ media zone นะอย่างเงี้ยป้ายตามสี ผมเป็น ช่างดูแลเกี่ยวกับพวกถ่ายภาพอะไรนะครับก็จะอยู่เป็น media zone นะครับ มาดูเสื้อต่อนะครับก็ตัว สัญลักษณ์นี่เป็นตัวปักนะครับน่าจะเป็นสัญลักษณ์ก็ปักเข้าไป ส่วนตัว สโมสรนี่ก็เป็น พิมพ์ลายน่าจะเป็นพิมพ์ลายนะครับ อันนี้ก็ปักนะครับ FBT นะเป็นเสื้อของสโมสรเนี่ยใช้ FBT นะครับผม 2XL นะครับ เอเชีย 2XL ยูโรเป็น XL แปลกๆนะครับ เขาก็ถามไซส์อะไรผมบอก 2XL ตัวก็เกือบใส่ไม่ได้เหมือนกันนะ พอไซส์เอเชียยุโรปมันไม่เหมือนกันผมว่าปกติผมจะใส่ 3XL ด้วย แล้วก็ส่วนข้างหลังนะครับก็เป็น นครนายก แต่นี่ผมเหมือน มันก็ไม่เหมือนพิมพ์เท่าไหร่นะ เหมือนเฟกเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เพราะว่ามันนูนๆอยู่นะจับแล้วมันนูนๆน่าจะเฟกเข้าไปนะครับ เนื้อผ้าก็เป็น เขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับ เป็นถ้าเขาถ้าเขียนนี่ก็แค่สำหรับสปอร์ตเท่านั้นนะ รีดได้นะครับ ก็มีคอปกเป็นเสื้อคอปกมีกระดุม2เม็ด นะครับเป็นพิมพ์ลายเสื้อทั่วไปก็พิมพ์ลายแต่เสื้อนี้ไม่แน่ใจว่าจะทำขายเปล่านะครับ เพราะ เราเนื่องจากเราไม่ใช่สโมสรใหญ่เนาะ ถ้าขายอาจจะเป็นเสื้อที่แบบ เหลือจำนวนที่แบบแจกจ่ายสตาฟให้นักกีฬาไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะมาทำขายป่ะนะครับอันนี้ก็ว่ากันอีกทีรอดูแล้วกันนะครับแต่นี่ก็มารีวิวให้ดู ก็ใครชอบบอลนะครับแล้วอยู่ในจังหวัดนครนายกหรือใกล้เคียงนะก็มานั่งดูได้นะครับนัดแรกก็จะเตะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่สนามกีฬาอบจ.นครนายก เวลา 15.30 นะครับ เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ